สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันแรกของโปรแกรม Summer Body นะคะซึ่งโปรแกรมนี้ก็จะเป็น 60 วันด้วยกันนะคะแล้วก็แต่ละอาทิตย์เนี่ยเราจะออกกำลังกายแค่ 3 วันเนาะแล้วก็แต่ละการออกกำลังกายเนี่ยคือเราจะไม่ใช้อุปกรณ์อะไรนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ปวดเข่าปวดข้อมือนะคะก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยเพราะว่าแทบจะไม่มีการกระโดดสักครั้งเลยนะคะทุกคนต้องชอบแน่นอนค่ะและสำหรับวันนี้นะคะส่วนที่เราบริหารเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของก้นและขานั่นเองนะคะใครที่ขาไม่ค่อย firm เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะคะแล้วก็ในวันนี้เนี่ยเราจะไม่ใช่การ squat แบบหนักๆด้วยนะคะมีท่าหลากหลายมากๆเลยค่ะคุณต้องชอบโปรแกรมนี้แน่นอนนะคะก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามา warm up กันก่อนเลยนะคะจะมี3ท่าค่ะสำหรับท่าแรกนะคะก็จะเป็นท่า squat เนาะเพื่อที่ว่าเราจะบริหารในส่วนของก้นขาเข่าข้อเท้าด้วยนะคะท่านี้ลงไปค่ะเปิดสะโพกนะคะจับที่พื้น ยกก้นขึ้นมานะคะแล้วก็เหยียดเข่าแค่นี้แล้วก็ขึ้นมาเป็น1นะคะเราจะทำทั้งหมด10ครั้งด้วยกันลงไปค่ะ2 3ได้ยืดขาหลังด้วยนะคะ4 5เข่าจะกรับแกรบนิดนึงนะคะไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเรากำลัง warm up ขาเข่านะคะ8อีก2ทีมา9และ10นะคะต่อไปค่ะ warm up เข่าโดยเฉพาะเลยนะคะจับที่เข่าค่ะแล้วก็ทิ่มไปด้านหน้านะคะแล้วก็กลับมาตรง1นับ10ครั้งนะคะ2 3 4 5 6 7 8 9และ10โอเคหลังจากนี้นะคะก็จะเป็นการ warm up ขาเหมือนกันนะคะกับสะโพกนะคะข้างๆเนาะวิธีการนะคะย่อเข่าเล็กน้อยเพื่อให้เราเนี่ยทรงตัวได้นะคะน้ำหนักเต็มฝ่าเท้าเลยค่ะแล้วก็ยก1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10สลับข้างมาพร้อมนะคะย่อเข่าทรงตัวดีๆไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9สุดท้ายโอเค warm up เสร็จเรียบร้อยนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะวันนี้นะคะจะทำท่าละ45วินาทีพัก10วินาทีนะคะไป สำหรับท่าแรกของเราค่ะจะเน้นในส่วนของขาด้านในนะคะเป็น sumo squat นั่นเองขานะคะชี้45องศาค่ะลงไปนะคะจังหวะที่ลงสุดยก ยกขึ้นมาขมิบก้นเข้าหากันพร้อมกับหายใจออกนะคะ2ขึ้นมาขมิบก้นหายใจออกลงไป เยี่ยมค่ะ เดี๋ยวเราจะทำท่าละ 45 วินาทีนะคะทำท่าสวยๆไม่ต้องรีบค่ะ ดีมาก ท่านี้นะคะนอกจากได้ขาด้านในแล้วเนี่ยได้น่องด้วยนะคะน่องเนี่ยก็คือจะทำให้มันกระชับนะคะไม่ได้ทำให้ใหญ่ อีก10วิ ค่อยๆทำ โอเคต่อไปค่ะ ก็จะเป็นท่า lunge นะคะท่า lunge เนี่ยคือเราจะทำซ้ายขวาเลยนะคะเริ่มจากฝั่งนี้ ชก1 2 3กลับมาสลับข้าง1 2 3อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้าค่ะ เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ชกไป3ที1 2 3โหเห็นท่าอย่างนี้เมื่อยขาเหมือนกันนะคะ น้ำหนักแนวดิ่งนะคะอย่าโน้มไปด้านหน้าเยอะเกินไป เดี๋ยวจะปวดเข่าได้ เยี่ยมค่ะ โอเคค่ะต่อไปนะคะจะเป็นท่า curtsy lunge นะคะ curtsy เนี่ยคือเราไปข้างๆอย่างนี้ใช่ไหม จังหวะที่เราไปยก เขย่งเท้าด้วยนะคะเพื่อเพิ่มความยากขึ้นมา ใครที่ไม่ไหวนะคะทำแค่ธรรมดาก็พอไม่ต้องเขย่งเท้านะคะ แต่ใครที่ไหวแนะนำเลยค่ะ จะได้น่องไปด้วยในตัว หลายๆท่าในโปรแกรมนี้นะคะดาวพยายามทำให้เป็นท่าแบบคอมโบก็คือเหมือนมันได้ทั้งสองอย่างเลยอะไรอย่างนี้นะคะบางท่าเนี่ยได้เยอะมากแบบ 4-5 ส่วนเลยนะคะเพื่อให้เราเนี่ยไม่เสียเวลากับการออกกำลังกายนะคะใช้การออกกำลังกายแค่แป๊บเดียวแต่ได้ทุกส่วนเนาะ โอเคต่อไปค่ะจะเป็นท่าสควอตนะคะ ปลายเท้าชี้นะคะสควอตรอบนี้เราจะไม่ใช่ปลายเท้า45เสร็จปุ๊บนะคะสควอตลง ลุกขึ้นมา งอเข่าเล็กน้อยลงไปเป็นท่า deadlift ทำสลับกันนะคะ ค่อยๆลงแล้วลุกขึ้นมา ขมิบก้นเข้าหากัน อย่าลืมนะ ทุกครั้งที่ลุกขึ้นมาต้องขมิบก้นเข้าหากันด้วยพร้อมกับหายใจออก ดีมากค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นท่า burpees งี้ท่า plank ใช่ไหม ก้าวขาขึ้นมา เปิด เนี่ยท่าคล้ายๆกับที่ warm up เมื่อกี้เลย ถอย กลับมา เปิด ท่า plank สวยๆด้วยนะคะ ท่านี้ก็เป็นท่า combo เป็นท่า squat กับ plank รวมกัน ยำยำยำหลายๆท่า เราจะได้บริหารครบทุกส่วน วันนี้เน้นขาก้นกล้ามเนื้อใหญ่เลยนะคะ จะได้ boost ระบบเผาผลาญเนาะมาอีกนิดเดียว โอเค ต่อไปค่ะ Booty Lift นะคะ Booty Lift ตัวนี้ให้ศอกของเราตรงกับไหล่ จากนั้นนะคะ ยกเข่าขึ้นมาจากพื้นนิดนึง แล้วก็เตะขึ้นข้างหลังนะคะ ใครไม่ไหวเอาเข่าลงได้เลย ใครไหวยกเข่าไว้ ทรงตัวดีๆ ไม่ต้องไหวนะคะ เน้นความช้าและท่าสวยงามมาอีก 20 วิอีกนิดเดียว สู้ไว้ 5 วิเอง ยกเข่าไว้ โอเค ต่อไปนะคะ เข่าลงพื้นเลยค่ะ นี่เราจะเอานี้มาลองนะคะ จะได้ไม่เจ็บเข่าโอเค ต่อไปนะคะ ยกขาข้างๆ แล้วก็ลง ยกค้างไว้ ค่อยลง ต้องมีจังหวะค้างนิดนึงนะคะ ค่อยๆลง มันจะได้โดน ขึ้นขึ้นลงลงไวๆ มันจะไม่โดนนะคะ อย่าลืมหายใจด้วยนะ บางคนกลั้นหายใจ จะทำให้ออกกำลังกายได้ไม่นานนะคะเกร็งหน้าท้องไว้ด้วย มาสลับข้าง ปรับแขนนะคะปรับมือให้ตรงกับหัวไหล่ เหงื่อมาเลยไวมาก มา ยกค้างไว้นิดนึงแล้วค่อยลง ท่านี้เสร็จอีกแค่2ท่าค่ะเสร็จเซตนี้แล้วไวมาก ขาก็เริ่มเมื่อยแล้วเนาะ เห็นไหมถ้าเราค้างนิดนึงอ่ะเราจะรู้สึกแบบเมื่อยไวมาก ไม่เหมือนกับที่เราทำแบบไวๆ แล้วก็ทำนานๆบางทีไม่ใช่รู้สึกนะคะ ทำอย่างเงี้ยทำแป๊บเดียวแต่ว่า ก็ต้องค้างไว้นิดนึง ดีมากค่ะ สุดท้าย ฟึบ โอเค ต่อไปค่ะ นอนลงไปเลย นอนลงไปเลยนะคะ แล้วก็ bridge ค้างไว้ค่ะจากนั้นเขย่งเท้าแล้วก็ pulse ตรงนี้นิดหน่อยเห็นไหมคะเราไม่ลงสุดนะลงนิดเดียวเขย่งปลายเท้าไว้ ดีมาก ดีมากค่ะเขย่งไว้นะคะปลายเท้า ไม่ต้องลงสุดนะคะลงนิดเดียวเห็นไหมลงนิดเดียว ไม่ต้องลงแบบถึงพื้นนะคะ โอ้ ก้นเบิร์นดีมาก ท่านี้ช่วยก้นเด้งนะคะ ใครอยากได้ก้นเด้งต้องห้ามพลาดเลยโปรแกรมนี้มีหลายท่าเลยนะคะเราเอาท่านี้มาให้ลอง แล้วก็เป็นท่าแบบ ตำแหน่งเท้าอะไรเงี้ยมันจะปรับไปเรื่อยๆตามโปรแกรมนะคะ คือไม่ต้องกลัวว่าเราจะต้องทำท่าอะไรซ้ำๆเดิมๆไม่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะกับโปรแกรมนี้นะคะเพราะคุณจะได้บริหารทุกส่วนจริงๆ ยกขาสลับ เราค่อยลง ยกมาสูงๆขมิบก้นเข้าหากันยกขาซ้ายขวาลง ดีมากค่ะ มาท่าสุดท้ายของเซตนี้แล้วเยี่ยมเยี่ยม เก่งมากเลยวันแรกนะคะคนทำได้ดีมาก ทำให้เสร็จนะคะ60วันนี้ หุ่น ซัมเมอร์พร้อมใส่บิกินี่รอคุณอยู่ค่ะ หลับตาคิดไว้นะคะเมื่อไหร่ที่เราเหนื่อยล้า ไม่ไหวแล้วนะ คิดไว้ว่าหุ่นของเราจะสวยอย่างไร โอเคค่ะต่อไปนะคะไปที่เซต2เลยค่ะ ขานะคะชี้ 45 องศาค่ะลงไปนะคะจังหวะที่ลงสุดยก ยกขึ้นมาขมิบก้นเข้าหากันพร้อมกับหายใจออกนะคะ2ขึ้นมาขมิบก้นหายใจออกลงไป เยี่ยมค่ะ เดี๋ยวเราจะทำท่าละ45 วินาทีนะคะทำท่าสวยๆไม่ต้องรีบค่ะ ดีมาก ท่านี้นะคะนอกจากได้ขาด้านในแล้วเนี่ยได้น่องด้วยนะคะน่องเนี่ยก็คือจะทำให้มันกระชับนะคะไม่ได้ทำให้ใหญ่ อีก10 วิ ค่อยๆทำ โอเคต่อไปค่ะ ก็จะเป็นท่า lunge นะคะท่า lunge เนี่ยคือเราจะทำซ้ายขวาเลยนะคะเริ่มจากฝั่งนี้ ชก1 2 3กลับมาสลับข้าง1 2 3อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้าค่ะ เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ชกไป3ที1 2 3หูเห็นท่าอย่างนี้เมื่อยขาเหมือนกันนะคะ น้ำหนักแนวดิ่งนะคะอย่าโน้มไปด้านหน้าเยอะเกินไป เดี๋ยวจะปวดเข่าได้ เยี่ยมค่ะ โอเคค่ะต่อไปนะคะจะเป็นท่า curtsy lunge นะคะ curtsy เนี่ยคือเราไปข้างๆอย่างนี้ใช่ไหมจังหวะที่เราไปยก เขย่งเท้าด้วยนะคะเพื่อเพิ่มความยากขึ้นมา ใครที่ไม่ไหวนะคะทำแค่ธรรมดาก็พอไม่ต้องเขย่งเท้านะคะแต่ใครที่ไหวแนะนำเลยค่ะ จะได้น่องไปด้วยในตัว หลายๆท่าในโปรแกรมนี้นะคะดาวพยายามทำให้เป็นท่าแบบคอมโบก็คือเหมือนมันได้ทั้งสองอย่างเลยอะไรอย่างนี้นะคะบางท่าเนี่ยได้เยอะมากแบบ 4-5 ส่วนเลยนะคะเพื่อให้เราเนี่ยไม่เสียเวลากับการออกกำลังกายนะคะใช้การออกกำลังกายแค่แป๊บเดียวแต่ได้ทุกส่วนเนาะ โอเคต่อไปค่ะจะเป็นท่า squat นะคะ ปลายเท้าชี้นะคะ squat รอบนี้เราจะไม่ใช่ปลายเท้า45เสร็จปุ๊บนะคะ squat ลง ลุกขึ้นมา งอเข่าเล็กน้อยลงไปเป็นท่า deadlift ทำสลับกันนะคะ ค่อยๆลงแล้วลุกขึ้นมา ขมิบก้นเข้าหากัน อย่าลืมนะ ทุกครั้งที่ลุกขึ้นมาต้องขมิบก้นเข้าหากันด้วยพร้อมกับหายใจออก ดีมากค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นท่า burpees งี้ท่า plank ใช่ไหม ก้าวขาขึ้นมา เปิด เนี่ยท่าคล้ายๆกับที่ warm up เมื่อกี้เลย ถอย ขับมา เปิด ท่า plank สวยๆด้วยนะคะ ท่านี้ก็เป็นท่า combo เป็นท่า squat กับ plank รวมกัน ยำยำยำหลายๆท่า เราจะได้บริหารครบทุกส่วน วันนี้เน้นขาก้นกล้ามเนื้อใหญ่เลยนะคะ จะได้ boost ระบบเผาผลาญเนาะ มาอีกนิดเดียว โอเค ต่อไปค่ะ Booty Lift นะคะ Booty Lift ตัวนี้ให้ศอกของเราตรงกับไหล่ จากนั้นนะคะ ยกเข่าขึ้นมาจากพื้นนิดนึง แล้วก็เตะขึ้นข้างหลังนะคะ ใครไม่ไหวเอาเข่าลงได้เลย ใครไหวยกเข่าไว้ ทรงตัวดีๆ ไม่ต้องไหวนะคะ เน้นความช้าและท่าสวยงามมาอีก20วิอีกนิดเดียว สู้ไว้5วิเอง ยกเข่าไว้ โอเค ต่อไปนะคะ เข่าลงพื้นเลยค่ะ นี่เราจะเอานี้มาลองนะคะ จะได้ไม่เจ็บเข่า โอเค ต่อไปนะคะ ยกขาข้างๆ แล้วก็ลง ยกค้างไว้ ค่อยลง ต้องมีจังหวะค้างนิดนึงนะคะ ค่อยๆลง มันจะได้โดน ขึ้นขึ้นลงลงไวๆ มันจะไม่โดนนะคะ อย่าลืมหายใจด้วยนะ บางคนกลั้นหายใจ จะทำให้ออกกำลังกายได้ไม่นานนะคะเกร็งหน้าท้องไว้ด้วย มาสลับข้าง ปรับแขนนะคะปรับมือให้ตรงกับหัวไหล่ เหงื่อมาเลยไวมาก มา ยกค้างไว้นิดนึงแล้วค่อยลง ท่านี้เสร็จอีกแค่2ท่าค่ะเสร็จเซตนี้แล้วไวมาก ขาก็เริ่มเมื่อยแล้วเนาะ เห็นไหมถ้าเราค้างนิดนึงอ่ะเราจะรู้สึกแบบเมื่อยไวมาก ไม่เหมือนกับที่เราทำแบบไวๆ แล้วก็ทำนานๆบางทีไม่ใช่รู้สึกนะคะ ทำอย่างเงี้ยทำแป๊บเดียวแต่ว่า ก็ต้องค้างไว้นิดนึง ดีมากค่ะ สุดท้าย ฟึบ โอเค ต่อไปค่ะ นอนลงไปเลย นอนลงไปเลยนะคะ แล้วก็ bridge ค้างไว้ค่ะจากนั้นเขย่งเท้าแล้วก็ pulse ตรงนี้นิดหน่อยเห็นไหมคะเราไม่ลงสุดนะลงนิดเดียวเขย่งปลายเท้าไว้ ดีมาก ดีมากค่ะเขย่งไว้นะคะปลายเท้า ไม่ต้องลงสุดนะคะลงนิดเดียวเห็นไหมลงนิดเดียว ไม่ต้องลงแบบถึงพื้นนะคะ โอ้ ก้นเบิร์นดีมาก ท่านี้ช่วยก้นเด้งนะคะ ใครอยากได้ก้นเด้งต้องห้ามพลาดเลยโปรแกรมนี้มีหลายท่าเลยนะคะเราเอาท่านี้มาให้ลอง แล้วก็เป็นท่าแบบตำแหน่งเท้าอะไรเงี้ยมันจะปรับไปเรื่อยๆตามโปรแกรมนะคะ คือไม่ต้องกลัวว่าเราจะต้องทำท่าอะไรซ้ำๆเดิมๆไม่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะกับโปรแกรมนี้นะคะเพราะคุณจะได้บริหารทุกส่วนจริงๆ ยกขาสลับ เราค่อยลง ยกมาสูงๆขมิบก้นเข้าหากันยกขาซ้ายขวาลง ดีมากค่ะ มาท่าสุดท้ายของเซตนี้แล้วเยี่ยมเยี่ยม เก่งมากเลยวันแรกนะคะคนทำได้ดีมาก ทำให้เสร็จนะคะ60วันนี้ หุ่น ซัมเมอร์พร้อมใส่บิกินี่รอคุณอยู่ค่ะ หลับตาคิดไว้นะคะเมื่อไหร่ที่เราเหนื่อยล้า ไม่ไหวแล้วนะ คิดไว้ว่าหุ่นของเราจะสวยอย่างไร โอเคเสร็จกันไปแล้วนะคะโอ้โหเหนื่อยมากเหงื่อแบบเยอะมากนะคะ เก่งมากเลยค่ะทุกคนสำหรับวันแรกนะคะมาคูลดาวน์นิดนึงเนาะเปิดขาเลยค่ะ เปิดขาเสร็จปุ๊บ จับที่ข้อเท้านะคะ ค้างไว้นิดนึง ศอกแตะที่เข่าค่ะ ค้างไว้นะคะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ขยับซ้ายค่ะ เอา ศีรษะนะคะ แตะที่ เข่านะคะ ค้างไว้ค่ะที่ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 ค่อยๆขยับมาอีกข้างหนึ่ง ยืดหลังไว้นะคะ บางคนหลังตึงก็จะเอาศีรษะแตะที่เข่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆทำ เดี๋ยว ร่างกายเราจะยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ ดีมากค่ะ โอเค นี่นะคะ มาตรงกลางค่ะ ยื่นมือไปด้านหน้าเยอะๆนะคะ ศอกวางที่พื้นนะคะ แล้วก็นับเลยค่ะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค นั่งขัดสมาธิค่ะ เอาเท้านะคะชนกันนะคะ จากนั้น กดค่ะ กดเข่าลงนะคะ โห เมื่อยก้นมากวันนี้ ก้นขาได้ทุกส่วนจริงๆ ค้างไว้นะคะ เหงื่อแบบไหลเหมือนน้ำไหลเลยอะ รู้สึกได้เลยข้างในแบบเสื้อผ้าค่ะ เหงื่อไหลเป็นหยดเป็นหยดเป็นหยดเป็นสาย คลิปนี้ดีจริงนะ อันนี้แค่เป็นการเริ่มต้นนะทุกคน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวยังไงเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย